สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เกมการแข่งขันนะครับผมเกมแรกระหว่างทีม OG กับทีม Tundra Esports ก็เพิ่งจบไปนะครับผมก็เป็นทางทีม OG นะครับผมหลังจากกะจะเล่นเกมเร็วใส่ทีม Tundra นะครับผมแต่ก็เจอพลังแห่ง Razor นะครับสามารถพลิกกลับมาเอาชนะ OG ไปได้ในเกมแรกนะครับผมด้วยสกอร์ 32-23 นะครับผมในระยะเวลา 33 นาทีกับอีก 22 วินาทีนะครับผมก็พูดรายละเอียดเกมนี้สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมก็เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากนะครับผมสำหรับทีม OG ก็เลือกตัวที่แทบจะไม่มีแคร์ไม่มี damage มาเลยนะครับผมก็จะเป็น Enigma นะแล้วก็ Void Spirit นะครับผมแล้วก็สิ่งที่เราไม่คาดไม่ฝันนะครับผมก็เหมือนจะเป็น ATF นะครับผมที่ยอมไปเล่น sup 4นะครับผมก็แทบจะไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยนะครับผมคอยแบบไปทำเกมอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็รอให้ไทกะได้ Blade Pact นะครับผมแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับผมสำหรับ OG นะฮะก็โดนเรียกว่าเกือบเกือบเกม late นะครับผมของ Tundra เอาชนะไปในเกมแรกนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ball JanTaKong ด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ